ยินดีต้อนรับท่านผู้ดูทุกท่านนะครับ เข้าสู่กิจกรรม pitchbeats อย่างเป็นทางการนะฮะที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมายนะฮะแล้วก็มีการ์ดดีๆให้เราได้แลกได้ซื้อมากมายเลยทีเดียวนะครับผม และก็แน่นอนครับกิจกรรมใหม่ๆแบบนี้นะครับจะมาพร้อมกับนักเตะเริ่มต้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นั่นก็คือลูส van nistelrooy นะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยห้า เม็ดแดงนั่นเองนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะ จะรออะไรล่ะ จัดเลยสิครับ แล้ววันนี้ครับลูส van nistelrooy เขาจะไม่ได้มาเพียงฟังลำเฮ้เพียงลำพังนะครับ เพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับพลพรรคลูกทีมของเขานั่นเองนะครับจากทีมเลสเตอร์ใน van nistelrooy แบกทีมจิ้งจอกสยาม และต้องบอกก่อนนะครับว่าลูกทีมของลูส van nistelrooy นะครับจะไม่ได้มาโดยง่ายดายนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการนะครับทำกล่องสุ่มปริศนา leicester city ไว้แล้วนะฮะซึ่งด้านหลังนี้นะครับก็จะมีพลพรรคนะครับของ leicester city ไม่ว่าจะเป็นชุดแชมป์ชุดอดีตหรือว่าปีปัจจุบันนะฮะใครก็ได้ที่อยู่ในนี้นะที่เคยเล่นกับ leicester city หรือว่าชุดปัจจุบันนั่นเองนะครับไปดูกันว่าผมจะได้ใครนะทุกคนและนี่คือกล่องของเรานะทั้ง ยี่สิบสี่ กล่องนะครับผมจะทำการสลับเหมือนเดิมฮะพอผมสลับเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการไม่เลือกเองครับสุ่มไปเลยสิครับมาและนักเตะคนแรกครับอยู่ด้านหลังแผ่นป้ายนี้นั่นเองครับไปดูกันว่าจะเป็นใครครับเคยเล่น จี เค ครับเป็นนักเตะที่เคยเล่นให้กับ leicester city ครับที่เป็นตำแหน่งของ จี เค หรือว่า Goalkeeper ผู้รักษาประตูนั่นเองครับซึ่งผมก็คิดได้อยู่คนเดียวครับตอนนี้นั่นก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนั่นเองครับไปดูในตลาดกันเลยครับและนี่นะครับก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับที่มีทั้งหมดในตลาดของ FC Mobile นะฮะก็จะมีอยู่สี่ร่างด้วยกันนะซึ่งผมจะขอเลือกร่างที่ดีที่สุดนะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยนั่นเองนะทุกคนไปเลยฮะเอาละครับเรามาดูนักเตะคนที่สองของเรากันเลยครับว่าจะเป็นใครฮะและด้านหลังแผ่นป้ายนี้ครับคือผู้เล่นคนที่สองของเราครับเปิดครับชุดปัจจุบันในตำแหน่งของกองหน้าครับและนี่นะครับก็คือนักเตะในตำแหน่งของแดนหน้าของทีมชุดปัจจุบันของ leicester city นะฮะแล้วก็มีอยู่คนเดียวที่โดดเด่นเป็นสง่าเขาก็คือเจมี่วาร์ดี้นั่นเองครับและผมต้องเลือกเขาแน่นอนฮะ มาดูนักเตะคนที่สามกันเลยนะครับผมไปเลยฮะใครเอ่ยอืมมาดูว่าด้านหลังนี้จะเป็นใครนะทุกคนเปิดครับ อือหือดาวซัลโวของทีมในปีปัจจุบันนะฮะโอ้โหและก็เหมือนฟ้าลิขิตนะทุกคน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเจมี่วาร์ดี้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวของทีมนะฮะยิงไปเจ็ดประตูในฤดูกาลนี้ครับซ้ำฮะ ต้องเลือกแผ่นป้ายใหม่ฮะ เอาละครับเราจะกลับมาทำการเลือกใหม่นะครับเพราะว่าเจมี่วาร์ดี้นี้นะฮะซ้ำไปแล้วนะในตำแหน่งของกองหน้าที่ผมเลือกไปนะครับ และคนต่อไปนี้นะครับจะเป็นผู้เล่นคนที่ สามของเราครับ เปิดฮะเคยเล่นตำแหน่งใดก็ได้ อือหือ เอาละครับเท่าที่เคยเล่นตำแหน่งใดก็ได้ก็จะมีเอ็นโกโลกองเต้ที่ผมจำได้นะทุกคนเจมส์แมดิสันแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่แม็กควายริยาดมาเรสนะครับเอาละครับผมซึ่งผมจะขอเลือกแฮร์รี่เคนนะครับผมนะผู้เล่นที่เคยเล่นให้กับ leicester city นะ เอาชุดนี้ฮะ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเอาละครับคนต่อไปกันเลยนะครับ อือหือชุดปัจจุบันครับ จี เค ฮะซึ่งเราได้แคสเปอร์ชไมเคิลไปแล้วนะครับผมจะขออนุญาตเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะมา ป้ายสีม่วงครับมาดูกันว่าด้านหลังนี้จะเป็นใคร ชุดแชมป์ ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ในตำแหน่งของกองกลางครับและนี่นะครับก็คือมิดฟิลเดอร์นะครับของเลสเตอร์ในชุดนั้นนะซึ่งผมจะขออนุญาตเลือกกองเต้แล้วกันนะครับเออน่าจะชัวร์กว่ามายืนแดนกลาง ไปลุยกันต่อในนักเตะคนที่ห้ากันเลยครับผม สุ่มมาเลยขอสักกองหลังสักคนหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่มีในตำแหน่งของกองหลังนะครับ เปิดด้านหลังนี้ขอให้เป็นกองหลังครับไปฮะ นี่ครับ ชุดปัจจุบันกองกลางนะครับชุดปัจจุบันเราไปดูในตลาดนะครับว่ามีใครกันบ้างนะและนี่คือแผนกองกลางนะครับของ leicester city ชุดปัจจุบันนะเท่าที่ดูจากการ์ดนะครับก็จะมีบอนาโนเต้ครับมีฟาตาวูแล้วก็มีดิสบิลดิ้งฮอลนะครับซึ่งผมดูแล้วนะ ผมจะขอเลือกตัวที่มีความเร็วนะครับนั่นก็คือฟาตาวูแล้วกันนะ ต่อไปครับนักเตะคนที่หกของเรากันเลยครับมาดูกันว่าจะเป็นใครนะฮะที่อยู่ด้านหลังนี้นะ เปิดครับเคยเล่นตำแหน่งของกองหลังครับนักเตะอดีตที่เคยเล่นกองหลังก็มีอยู่หลายคนมากมายนะฮะก็จะมี ใครวะ <laughs> กองหลังนี่จำไม่ค่อยได้นะทุกคนแต่ว่าผมคิดออกอยู่หนึ่งคนครับ ซึ่งเป็นนักเตะที่ ให้เดาครับว่าเป็นใคร แฮร์รี่ แม็กควายนะครับผมเป็นอดีตนะฮะผู้เล่นของ leicester city ครับโดยย้ายจาก leicester city ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกณตอนนั้นนะครับ คนนี้แหละนะฮะที่จะเป็นแผงหลังตัวสำคัญของเรา แต่ โอ วี อาร์ ทำไมมันน้อยจังวะเก้าสิบสี่มีแค่นี้เหรอ ไปลุยกันต่อในนักเตะคนที่เจ็ดกันเลยนะครับที่จะได้ร่วมทีมกับลุส van nistelrooy ของเรานะ ด้านหลังป้ายนี้คือนักเตะคนที่เจ็ดของเราครับ เปิดครับชุดแชมป์ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ตำแหน่งใดก็ได้ครับ อือหือเข้าทางกูล่ะบัดนี้ เอาละครับเรียกว่าชุดแชมป์ตอนนั้นก็มีมากมายหลายตัวนะฮะในตำแหน่งของกองหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครวะ <laughs> เบนชีเวลนะตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะทุกคนเบนชีเวลนะครับเอ่อมีนี่ฮะกองกลางตอนนี้ที่เรายังไม่ได้นั่นก็คือริยาดมาเรสนะและกองหน้าครับอย่าไปพูดถึงนะโอกาซากิอะไรเงี้ยนะเออนะฮะสรุปเลยนะครับคือผมจะเอาริยาดมาเรสครับผมมาดูผู้เล่นคนที่แปดของเรากันบ้างครับทำการสุ่มเหมือนเดิมนะฮะขอให้เป็นตำแหน่งกองหลังนะขอให้ได้การดีๆด้วยนะทุกคนนะไปครับนี่ครับนักเตะที่ โอ วี อาร์ น้อยที่สุดในทีมโอ้ my god และนี่นะครับก็คือนักเตะที่ โอ วี อาร์ น้อยที่สุดในทีมนะทุกคน โอ วี อาร์ แค่ หกสิบห้า ครับเป็นดาวรุ่งครับอย่าง Will Always นะทุกคนดาวรุ่งทุยดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีนะเอาละครับเหลือสองคนสุดท้ายครับนักเตะคนที่เก้าครับจะเป็นใครไปดูกันเลยครับนักเตะคนที่เก้าของเราครับอยู่ด้านหลังแผ่นป้ายนี้นั่นเองเขาคือเคยเล่นในตำแหน่งของกองกลางครับใครก็ได้ซึ่งผมก็คิดได้อยู่แค่คนเดียวทุกคนนั่นก็คือเจมส์แมดดิสันนั่นเองนะครับเอาละครับเรามาดูนักเตะคนสุดท้ายของเรากันบ้างครับที่จะได้เข้าทีมกับลุส van nistelrooy ของเรานะฮะซึ่งผมก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้ได้เป็นกองหลังแล้วกันนะทุกคนนะสุ่มมาเลยฮะ ขอให้เป็นกองหลังครับ อื้อหือ การ์ดนี้ฮะ เปิดครับ อือหือ ชุดปัจจุบันตำแหน่งไหนก็ได้ โอ้โห เหมือนฟ้าประทานมาโปรด อื้อหือ เอาล่ะครับผม โอ้โห พอได้ดูในตลาดนักเตะนะครับของ leicester city นะ ก็จะมีอยู่หนึ่งคนด้วยกันครับ ที่โดดเด่นขึ้นมาในตำแหน่งของกองหลังนะ ซึ่งขาดมากๆ นั่นก็คือเฟสสกาดนั่นเองนะทุกคนนะ ผมจะเลือกเขานี่แหละเข้าทีมเป็นคนสุดท้ายนะครับ เอาไปยืนคู่กันกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ และนี่นะครับก็คือทีมของเรานั่นเองนะครับ มาในแผน สาม สี่ สาม Diamond นะครับ โดยมีลูส van nistelrooy นะครับ เป็นหน้าเป้าตัวบัญชาเกมรุกนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือกล่องสุ่มภารกิจปริศนาของเรากันเช่นเคยนะครับ ผมก็จะทำการสลับกล่องเหมือนเดิมนะทุกคนนะ จากนั้นผมก็จะให้มันเนี่ยแรนดอมกล่องภารกิจมาให้เลยครับ มาดูกันว่าเราจะได้กล่องไหนเป็นกล่องนี้นะครับผม ด้านหลังนี้คือภารกิจของเราครับ ผมจะเปิดใน สาม สอง หนึ่ง เปิดครับ ทำประตูเฉพาะในกรอบ สิบแปด หลาเท่านั้นนะ เรียกได้ว่านะครับ เป็นผลดีต่อกองหน้าของเรานะฮะ หน้าเป้าของเรามีแค่มีทั้งหมด สาม คนเลยนะทุกคน <laughs> มาดูว่ารูส van nistelrooy เนี่ยจะสามารถ นำทีมนะฮะ แบกทีมทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่นะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าผมทำภารกิจไม่สำเร็จแล้วก็ผมจะต้องสุ่มลบนักเตะจากทีมนี้หนึ่งคนด้วยกัน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ เอาละครับ มาดูกันว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่นะครับ อ่านี่คือทีมของเราครับ โอ อาร์ เก้าสิบแปด เท่านั้นครับ คู่แข่ง หนึ่งร้อยแปด ครับ มาในแผน สี่ สาม สาม Attack นะทุกคน เอาละครับ ยิงในกรอบ สิบแปด หลาครับ นะ นะฮะ เจมี่วาร์ดี้ เห็นแล้วครับ มีหนึ่งคนอยู่ตรงนั้น แฮร์รี่เคน การระยะผิดครับทุกคน อ่าลุยกันต่อครับ มีเข้าบอลเร็วนะทุกคนนะ เฮ้ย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 สเปนิโซล่าโอเค ดีนะยิงออก เกือบไปแล้วครับท่านผู้ดูฮะ
อืม ใจเย็น
โอ้โห เราไปเสียบอลกลางทางนะทุกคนนะ ดีมาก ส่งมาให้กับแฮร์รี่เคนครับ ไปฮะ แฮร์รี่เคน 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 เปิดไปโขก ได้หรือเปล่า โอ้โห หลุยปุ๊ด นี่ฮะ แล้วเอาเวส อือเอาเวสเข้าไม่ถึงฮะ โอเคครับ เราได้อยู่ เอาเวส เอาเวส เอาเวสยังไง เอาเวส โอเค เมดิสันครับส่งมาที่วาร์ดี้ วาร์ดี้ ส่งเอาเวสแล้วปั่นโค้งโค้งครับลูกดีครับ เจมี่วาร์ดี้ครับ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วอะไรมันจะ easy ขนาดนี้ฮะเลี้ยงเข้ามาเพื่อที่จะให้มันอยู่ในกรอบก่อนนะครับค่อยปั่นนะครับโอ้โห easy ว่ะนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะท่านผู้ดูฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์ เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าฮะขอดูสิเอ้ยสวย นี่ฮะ จบครึ่งแรกครับเรานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ต้องระวังลูกเปิดอุ้ยอุ้ยมีแหลกนิดนึงฮะขอพี่รุธยิงสักหนึ่งที ยิงโชว์หน่อยครับนารุธ นารุธยิงโชว์ โอ้โหอ้าวฟาวครับเดี๋ยวนารุธจะยิงโชว์ฮะดูฮะลูกนี้ฮะ นี่ฮะโอ้เมดิสันว่ะไม่ใช่นารุธว่ะแมดดิสันยิงลูกนี้ ผู้รักษาประตูยังปัดไว้ได้นะฮะ ดิยาสมาไม่ค่อยตรงครับเพราะว่ามาเรดผู้รักษาประตูอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลยังปัดออกไปได้ครับ แล้วเปิดเข้าไปโขกลูกนี้ยังไงแล้วจับไว้ได้ครับไม่มีอะไร ส่งมาให้ริยาดมาเรสนี่ฮะ เข้าในหน่อย ทางนู่นนะเจมี่วาร์ดี้รออยู่แล้ว ซานเนติ โอ้โหโดนปั๊มบอลลูกนี้ครับ ต้องระวังครับ โอเคครับ แล้วลูด van nistelrooy ครับน่าจะหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่ายุกชิปลูกนี้ยังไงหนึ่งสองโอ้โห ลูด van nistelrooy แล้วเกือบไปแล้วครับท่านผู้ดูเอาแล้วเหมือนจะได้อีกหรือเปล่าโอเคครับเรียกมาเลสลองกลับไปที่เดิมดิโอเคครับเอาเวสส่งมาลูด van nistelrooy ครับ เจมี่วาร์ดี้เปิดจะเปิดให้กับ van nistelrooy และจบเกมครับ เอาเป็นว่าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับก็คือการยิงในกรอบสิบแปดหลานะและเกือบนารุตยิงชิปให้ดูนะทุกคนนะโอ้โห เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจารย์เอิร์ธอืดอาดกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ